สวัสดีครับ พบกับผม Tony Vega นะครับณขณะนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่ Global Village นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Road of Asia นะครับ หรือว่าถนนสายเอเชียครับ ก็เป็นคอนเซปต์นะครับที่อยากจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังครับ
บริเวณตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้มันเป็นเหมือนหลัง pavilion กับหลัง pavilion นะครับที่มันชนกันนะครับซึ่งอันเนี้ยหลัง pavilion เนี้ยปกติคนก็จะเอาขยะมาทิ้งมั่งนะครับเป็นทางหนีไฟเราก็เลยเกิดไอเดียที่ทำเป็นถนนออกมานะครับถนนกว้างประมาณ สิบสอง เมตรนะครับแล้วก็ เปิดให้ pavilion ต่างๆเนี่ยนะครับที่มีเป็นด้านหลังเนี่ยให้เป็นประตูอีกฝั่งหนึ่งคือคนที่เดินเข้ามาก็สามารถจะเข้ามาได้เพราะฉะนั้นถนนเส้นนี้ทำให้เกิดธุรกิจนะครับ คน flow ดีหมดทุกคนนะครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดเริ่มต้นของ Road of Asia
มีประเทศ เอเชียนะครับหรือว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะครับทั้งตั้งแต่เขมรมาเลเซียลาวนะครับอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เราเห็นว่ามีสินค้าหลากหลายที่เป็นสินค้าไฮไลท์เหมือนกันคือน่าสนใจนะครับอย่างเช่นสินค้าอย่างกัมพูเดียเนี่ยเขาก็มีไม้หอมนะครับศรีลังกาก็ก็มีชานะครับหรือมีเครื่องเทศต่างๆนะครับรวมถึงฟิลิปปินส์ก็มีสินค้าที่เป็นพวก cosmetic ดีๆนะครับแล้วก็ยังมีสินค้าที่เป็น อินโดนีเซียพวกบาหลีนะครับหรือเฟอร์นิเจอร์อินโดนีเซียนะครับซึ่งเราก็ใช้ความพยายามอย่างมากเลยครับที่เขียนคอนเซปต์และทำขึ้นมานะครับให้เป็นถนนเส้นหนึ่งนะครับแล้วก็รวมชาติต่างๆเข้ามารวมกันนะครับแล้วก็พบว่าโครงการนี้นะครับความยากก็คือเราต้อง ไปหาเขาถึงที่นะครับแล้วก็ไปชวนแล้วก็ไปพูดคุยนะครับเอาเข้ามานะครับก็เรียกว่าเป็นโครงการที่ท้าทายมากสำหรับผมนะครับ
We uh, try our best to have uh, take the all the Asian, especially for the authentic, authentic product of the Asian country and the world. Just find out and show and bring here in Global Village U A E.
ก็เป็นอย่างที่ท่านเห็นนะครับตอนนี้โปรเจกต์เปิดมานะครับก็ได้รับความนิยมพอสมควรเดี๋ยวเราไปดูกันว่า มีสินค้าอะไรบ้างครับที่ น่าสนใจนะครับที่ Road Asia ครับไปครับ อันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับของอินโดนีเซียโอ้โหอลังการมากนะครับ ชานมไข่มุกเนี่ยก็เป็นที่นิยมของให้ how you คือไต้หวันเนี่ยเขาก็เป็นผู้นำเกี่ยวกับชานมไข่มุกนะครับ อืม that's nice I like it มาดูเวียดนามเวียดนามเนี่ยครับก็มีสินค้าหลายรายการอันนี้ก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์นะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับที่เป็นโคมไฟศรีลังกาเนี่ยนะครับเขาก็มีแบบเสื้อผ้าเด็กนะครับไม่เหมือนกับของแบบของจีนนะครับเขามีสไตล์ของตัวเอง I impressed about your design of uh, your product.
Thank you, thank you.
What difference between your product and Chinese product?
Yeah, these are all handmade products, especially made ethically and uh, made by elderly people from Sri Lanka.
อืม
It helps the community, it's helped the country, and um, it's uh, in a all, it's a win-win situation for all.
Oh, okay, good point. Yes.
It's the best place to introduce your product to Enter the Middle East market, this is the place. You have to be with the right people at the right time at the right place. And we invite all of you, come here, join. It's an amazing place to be.
มานะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของที่เป็นของเขมรนะครับ ได้รับความนิยมสูงมากก็คือสินค้าที่เป็นกลุ่มไม้กฤษณานะครับ เป็นไงครับ ปีแรกกับที่นี่ครับ
ดี ดีมากเลยครับ เพราะว่าคนเข้ามาเที่ยวที่ Global Village นี่เยอะมากครับ
อันนี้เป็นสินค้านะครับจากฟิลิปปินส์นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกว่าสินค้าฟิลิปปินส์เนี่ยดีมากเลยนะครับ แล้วเป็นร้านหนึ่งที่ขายดีที่สุดใน Road of Asia นะครับ What is the your best seller?
Our best seller, sir, is this one, the Hydra Moist.
Okay.
This one is a sleeping mask.
Okay. So how the response from the Arab?
Actually, they like it. They
They like it?
yeah, they are coming back from this one.
โอ้โห อันนี้ไม่มาไม่ได้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับของสินค้านะครับ ก็คือเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับทางบาหลีนะครับ ก็เป็นตะกร้านะครับ เป็นร้านหนึ่งที่ขายดีมากๆนะครับ So how the response from the market for you?
That the organizer of Road of Asia, uh, that you giving us a chance to give opportunity to, to put our item. So that's why we will put our authentic item that coming from Bali, and we are very happy that the Road of Asia it's uh, you know number one in uh, selling the authentic and quality product. We are also excited to to join again for the next seasons for the Road of Asia.
Definitely. How the response for you?
Restaurant here in Dubai, uh, very nice.
Yeah. Okay, good.
Uh, we bring some handicraft Indonesia, this uh, especially from Yogyakarta.
From Philippines.
Yeah.
Okay, so how the response for you the first year?
It's so positive, very nice.
ปีนี้นะครับรถเอเชียนะครับ หรือว่าถนนสายเอเชียก็เป็นโครงการนะครับที่เราเอาคอนเซปต์ใหม่ๆนะครับ เอาประเทศเพื่อนบ้านที่ไม่เคยมาที่ดูไบนะครับ หรือว่าที่ ยู เอ อี มาก่อนนะครับ มาลองทำธุรกิจนะครับ แล้วก็คอยพบกับโครงการใหม่ๆนะครับ ของเวก้านะครับ